น้องๆครับน้องๆเคยทานขนมจีนกันไหมครับ
เคยค่ะ
เคยคำถามข้อนี้นะครับเกี่ยวข้องกับขนมจีนน้องเจมส์ชอบทานขนมจีนไหมครับ
ชอบสิครับ
ชอบขนมจีนอะไรครับ
ชอบขนมจีนก็ชอบกินขนมจีนแล้วก็ใส่แม็กกี้
อ๋อขนมจีนใส่ซอสนะครับอ่ะทีมฮอนุคู่ครับถ้าพี่ถามว่าชอบทานขนมจีนอะไรชอบแบบไหนครับ
ครับ
ชอบน้ำยาป่าค่ะ
ชอบน้ำยาป่าทำไมถึงชอบขนมจีนน้ำยาป่าครับ
ก็เพราะว่าใส่ลูกชิ้นปลาด้วยค่ะ
ชอบเพราะมีลูกชิ้นปลานะครับแล้วขนมจีนน้ำยาป่านี่ต่างจากขนมจีนน้ำยาธรรมดายังไงอะล่ะครับ
ค่ะ มันไม่อร่อยเหมือนน้ำยาป่าค่ะ
มันมีปลา
ขนมจีนน้ำยาธรรมดาสู้ไม่ได้
ค่ะ
อ๋อแล้วหนูล่ะลูก
น้ำยากะทิค่ะ
ชอบน้ำยากะทิทำไมครับ
เพราะว่ามันเข้มข้นนะคะ มันอร่อยดีค่ะ
อ๋อเข้มข้นอร่อยดีแสดงว่าไปทานด้วยกันไม่ได้นะครับเนี่ยและทีมกอไก่อะไรครับชอบทานขนมจีนไหม ไม่ชอบทำไมไม่ชอบล่ะลูก
มัน จืด
อ๋อมันจืดใครเขากินขนมจีนเปล่าๆกันล่ะนะครับนะอ่ะคำถามของเราเกี่ยวข้องกับขนมจีนครับไม่ได้ถามว่าขนมจีนแปลว่าอะไรมาจากไหนนะครับไม่ถามนะครับแต่คำถามของเราเกี่ยวข้องกับสุภาษิตสำนวนไทยครับน้องๆเคยได้ยินสำนวนที่ว่าขนมผสมน้ำยา
มันจะ
คำถามของเราครับถามว่า สำนวนนี้นะครับแปลว่าอะไร ระหว่าง1นะครับพอดีกันจะว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งดีกว่ากันไม่ได้ 2 เข้ากันได้ดีเป็นเนื้อเดียวกันข้อไหนคือขนมผสมน้ำยาครับ15 วินาทีจับเวลา
กลมกล่อมมันจะอร่อยคือเข้ากันได้ ผสมเนื้อเดียวกันผสมเดียวกัน
7 6 5 4 3 2 1หมดเวลาแล้วครับ
ต้องตอบแล้วครับ
ข้อ 2 ค่ะ
ข้อสองค่ะ
ข้อ 2 เข้ากันได้ดีเป็นเนื้อเดียวกันทำไมถึงตอบแบบนี้ครับ
ก็คำว่าขนมผสมน้ำยาค่ะ
มันเข้ากันอะมันได้ดีอร่อยมาก
ก็มันเข้ากันนะคะมัน
อ๋อเวลา
ใช่ค่ะ
อร่อย
อ๋อมันผสมกันแล้วมันดูเข้ากันดีใช่ไหมครับเวลามันผสมกันอ๋อทีมกอไก่ถ้าจะตอบข้อไหนครับ
ค่ะ
ข้อ 2
ข้อสอง
ข้อ 2 เหมือนกันเลยทำไมล่ะครับ
ค่ะ เพราะว่าคิดว่าคำผสมแปลว่าเหมือนกับให้มันเข้ากันได้
อ๋อเพราะมันคือคำว่าผสมเนี่ยมันก็ต้องเข้ากันเข้ากันนะครับแล้วฝั่งกองเชียร์ล่ะครับคิดว่าข้อ 1 หรือข้อ 2 ครับ โอ้โหข้อ 2 มีข้อ 1 ไหมครับเนี่ย ทำไมถึงตอบข้อ 1 ครับ
เพราะ เออมันน่าจะ เข้ากันไม่ค่อยได้
อ๋อเพราะคิดว่ามันน่าจะเข้ากันไม่ค่อยได้อ๋อดูมีเหตุผลนะครับดูมีเหตุผลข้อนี้ครับสำนวนที่ว่าขนมผสมน้ำยานะครับแปลว่าอะไรทีมฮอนกฮูกตอบมาแล้วว่าแปลว่าเข้ากันได้ดีเป็นเนื้อเดียวกันนะเพราะมันดูผสมกันนะ คำตอบนี้เป็นคำตอบที่เด็ดหรือไม่เด็ดครับเด็ดหรือไม่เด็ด เด็ดหรือไม่เด็ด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  และคำตอบนี้เป็นคำตอบที่
ไม่เด็ดค่ะ
อ้าวไม่เด็ดนะครับมาสำนวนที่ว่าขนมผสมน้ำยานะครับแปลว่าพอดีกันครับจะว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งดีกว่ากันไม่ได้เพราะว่าจริงๆแล้วสำนวนนี้นะครับที่เราพูดกันว่าขนมผสมน้ำยาเนี่ยในความเป็นจริงแล้วไม่ใช่คำว่าผสมแต่มาจากขนมพอสมน้ำยานะครับเป็นแบบนี้นะครับแล้วเพี้ยนมาเป็นคำว่าผสมนั่นเองจากพอสมนะครับ